ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้องกล้วยหอม Channel ค่ะเดี๋ยวค่ะ ลงอ่างแล้วค่ะ หลังจากไม่ได้อาบน้ำมาสองวันค่ะ คือคือวันนี้วันนี้อาบน้ำ ถูสบู่ไหมวันนี้ถูสบู่ไหมพี่หอม โอ้เดี๋ยวหอมอาบเองพ่อโอ้โห อ่าเดี๋ยวถูสบู่ก่อน เออถูสบู่ก่อนจะได้สวยๆ ดูค่ะแม่รัก กลัวลูกกลัวลูกติดอ่างอีกค่ะ โอ้ยคุ <laughs> มันจะแตกมันไม่มีอะไรอาบน้ำเด้หอม อาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อน หลังจากไม่ได้อาบน้ำมาสองวันค่ะ หอมพึ่งฮะ หอมพึ่งดีขึ้นนะคะพ่ออิ๋วเลยพามาอาบน้ำค่ะ โอ้ย มันจะอาบได้ไหมนี่พี่หอม มุดก่อนค่ะ ไม่เอาอะไรโอ้ยดูแม่รักก็หิวหิว เอาฝนลงเม็ดอีกแล้วอะไรนั่นโอ้ยเล่นคุดถัง
ไป
อาบน้ำให้แม่ลูกคู่นี้ต้องเร็วค่ะ
ไป
หอมอาบน้ำกันลูก เอาอะไร วันนี้หอมสวยค่ะ หอมอาบน้ำถูสบู่ด้วยค่ะ ถอยไม่ต้องมา โอ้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  ไปหาพ่อหาพ่อ ถอย ทางนี้ก็มุดป่าหญ้าอย่างเดียวเลยค่ะดีค่ะ อ่ะลงอ่างลงอ่างเร็ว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  ถอย ถอย ลงอ่างกับพ่อแล้วค่ะนี่ ดูค่ะค่ะดูทางนี้เหยียบตะปูเด้อเหยียบตะปูเด้อ เออลงอ่างก็พอแล้ว อาบน้ำอยู่ค่ะ จะเสร็จไหมเนาะนี่อาบน้ำนี่ ถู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  ถูสบู่ไปเมื่อกี้แล้วค่ะ ล้างสบู่ออกค่ะ
ไปไปไป
โอ้ย มุนมืด ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องกล้วยหอม Channel ด้วยนะคะ